สวัสดีครับ วันนี้พบกับอะตอมนะครับกับรายการไปดูเฟอร์นะครับวันนี้หน้างานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับกับโครงการนี้เลยครับศุภาลัยพาร์ควิลล์นะครับเดี๋ยวอะตอมจะพาไปดูเฟอร์นิเจอร์ข้างในโครงการนะครับว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ขนกันมาทั้งโรงงานเลยครับจะมีอะไรนั้นตามอะตอมมาชมข้างในกันได้เลยครับ ครับและตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอะตอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมข้างในตัวบ้านนะครับว่ามีเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนบ้างนะครับและรายละเอียด detail ของเฟอร์นิเจอร์แต่ละตัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามอะตอมมาชมข้างในกันได้เลยครับ ครับแล้วพอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะพบกับห้องรับแขกแบบนี้เลยครับแล้วก็สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะครับกั้นห้องด้วยฉากกั้นห้องสีทองตัวนี้นะครับเพื่อแยกในส่วนของห้องรับแขกและห้องรับประทานอาหารให้เป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นครับและในส่วนถัดมานะครับข้างกันเลยนะครับก็จะเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับเป็นงานสไตล์ modern นะครับสีขาวแบบนี้เลยครับแต่งด้วยอลูมิเนียมนะครับสี champagne gold นะครับเดี๋ยวห้องถัดไปนะครับก็จะมีห้องครัวครับเดี๋ยวตามมาตอมมาชมกันได้เลยครับ ครับในส่วนนั้นมานี้นะครับก็จะเป็นห้องครัวนะครับก็จะตกแต่งนะครับหน้าท็อปลายหินอ่อนนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นมูลิ่งนะครับ สามารถปรับบานได้นะครับปิดเปิดได้ครับครับแล้วเรายังเหลือในส่วนของชั้นบนนะครับเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่นะครับเดี๋ยวตามอะตอมไปชมด้านบนกันได้เลยครับ ครับและในส่วนของด้านบนบ้านนะครับก็จะมีห้องนอนสองห้องนอนนะครับห้องโถงนะครับห้องแต่งตัวนะครับเป็น walk in closet นะครับและเป็นห้องน้ำรวมนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวอะตอมจะพาไปดูห้องโถงกันนะครับว่ามีอะไรครับ ครับและในส่วนของห้องโถงตรงนี้นะครับก็จะมีตู้โชว์ทีวีแบบนี้เลยครับเป็นหน้าท็อปลายหินอ่อนนะครับตัดด้วยลายไม้นะครับแต่งคิ้วด้วยอลูมิเนียมนะครับสีทองเข้มนะครับและในส่วนของด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นบานเปิดนะครับเก็บของเป็นกระจกเงาครับ และในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นช่วงตู้แขวนนะครับตัวนี้นะครับจะแขวนบังท่อแอร์นะครับตกแต่งสวยงามแบบนี้เลยครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องนอน master นะครับเดี๋ยวตามมาตอมมาชมกันได้เลยครับ ครับและในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเตียงนอนนะครับแล้วก็จะเป็นกรุผนังสวยๆแบบนี้เลยครับและในส่วนถัดมานะครับด้วยความกว้างของห้องนะครับมีความกว้างมากนะครับลูกค้าเลยแบ่งเป็นตัวกั้นห้องนะครับเพื่อจะให้เป็นสัดเป็นส่วนกันนะครับระหว่างตัวห้องนอนเองแล้วก็เป็นโซนแต่งตัวด้านนั้นนะครับครับและอีกฝั่งนะครับก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับใช้งานได้สองฝั่งเลยนะครับเรียกกันได้ว่าเป็น Two in one เลยครับครับและในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับต่อด้วยเป็นตัวเครื่องแป้งนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับแต่งผิวด้วยลามิเนตตัดขอบด้วยอลูมิเนียมนะครับสี champagne gold ครับพร้อมกับเก้าอี้เจ้าหญิงสวยๆแบบนี้เลยครับ ครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถ inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Thip Design by Phornthip Furniture นะครับ รับออกแบบตกแต่งภายในทุกชนิดนะครับสำหรับโอกาสหน้านะครับอะตอมจะพาคุณผู้ชมไปชมงานเฟอร์นิเจอร์สวยๆที่ไหนอีกนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อะตอมด้วยนะครับสำหรับวันนี้อะตอมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ